สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย บนช่อง YouTube ช่อง FaithThaiStory ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่อง ซึ่งผมจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่ชอบให้ได้รับฟังกันครับ ถือว่าเป็นปฐมบท ที่ทำให้ผมรู้สึกศรัทธาต่อท่านเป็นอย่างยิ่ง หลวงปู่ชอบเป็นพระสงฆ์ลูกศิษย์รูปหนึ่งของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งผมเองนั้นมีความรู้สึกเคารพศรัทธามากเป็นพิเศษ ด้วยเพราะว่าท่านเป็นพระที่มีความเด็ดเดี่ยว ทำอะไรก็ทำจริง ซึ่งก็เป็นจุดเด่นอยู่แล้วครับในพระสายหลวงปู่มั่น แต่สิ่งที่ผมรู้สึกประทับใจมาก เมื่อครั้งที่ผมได้อ่านประวัติของหลวงปู่ชอบ ครั้งที่ท่านเดินทางธุดงค์รอนแรมหลายวันหลายคืน เพื่อไปพบหลวงปู่มั่น ซึ่งท่านก็เดินธุดงค์เพียงรูปเดียวเท่านั้นครับ แล้วก็ฝากตัวเป็นศิษย์ที่เสนาสนะบ้านหนองผือ จังหวัดสกลนคร แต่เมื่อท่านได้พบกับหลวงปู่มั่นเพียงครั้งแรก ก็ทำให้ท่านถึงกับต้องเสียใจ หลั่งน้ำตาเลยทีเดียวครับ เพราะว่าหลวงปู่มั่นท่านได้ลองใจหลวงปู่ชอบ โดยไม่ให้การต้อนรับในทีแรก แต่ด้วยจิตใจที่เด็ดเดี่ยวของหลวงปู่ชอบ ท่านก็ยังเคารพในหลวงปู่มั่นเป็นที่สุด ซึ่งแท้จริงแล้วนั้นหลวงปู่มั่นเพียงลองใจหลวงปู่ชอบเท่านั้น และให้พระอุปถากเดินทางมาตามตัวในภายหลัง เรื่องราวนี้ครับผมเคยได้อ่านไว้เล่าเรื่องราวนี้ไว้บน YouTube ก็สามารถย้อนกลับไปรับฟังกันได้ครับผมอ่านเรื่องราวนี้ครั้งแรกๆก็เล่นเอาน้ำตาซึมไปเหมือนกัน และด้วยธุดงควัตรของหลวงปู่ชอบที่หาพระรูปใดเสมอเหมือนได้ ท่านรักสันโดษอยู่ตามป่าเขายิ่งทำให้ผมรู้สึกศรัทธาท่านเป็นอย่างมาก หลวงปู่ชอบท่านเคร่งครัดในพระธรรมวินัยรักษาธุดงควัตรอย่างเคร่งครัด มีใจเด็ดเดี่ยวมีพลังจิตที่แข็งกล้าและเปี่ยมล้นไปด้วยเมตตา เรื่องราวความเด็ดเดี่ยวในด้านธุดงควัตรนี้ ผมได้อ่านเรื่องราวบันทึกครั้งแรกครับของหลวงปู่บุญยฤทธิ์แห่งสำนักสงฆ์สวนทิพย์นนทบุรี ซึ่งมีบันทึกว่า ครั้งหนึ่งหลวงปู่บุญยฤทธิ์ท่านได้บวชครับด้วยความที่มีความศรัทธาในพระธุดงค์เห็นพระธุดงค์แล้วก็เกิดความเลื่อมใส จึงปรารถนาที่จะเป็นพระธุดงค์บ้าง ขณะนั้นหลวงปู่บุญยฤทธิ์ท่านก็ได้รับการแนะนำจากครูบาอาจารย์ให้ไปดูปฏิปทาของพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นเสียก่อน ซึ่งจะเป็นการชุมนุมครับที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งตอนนั้นมีพระกรรมฐานมาชุมนุมกันถึง97รูป หลวงปู่บุญยฤทธิ์จึงเดินทางไปยังวัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อปรารถนาที่จะหาครูบาอาจารย์ และได้ไปสะดุดกับพระรูปหนึ่ง มีลักษณะตัวเล็กๆผิวดำๆจึงได้ทราบชื่อท่านภายหลังว่านั่นคือหลวงปู่ชอบฐานสโม ซึ่งครูบาอาจารย์หลายรูปได้บอกว่า หลวงปู่ชอบนั้นเป็นพระผู้ทรงอภิญญาและมีธุดงควัตรที่เคร่งครัดมาก ด้วยการที่หลวงปู่ชอบรักสันโดษและใฝ่ธุดงค์ในเหตุการณ์ครั้งนั้นครับที่มีการชุมนุมพระกรรมฐานที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีการเทศนาธรรมด้วย จึงมีการประกาศนิมนต์ให้พระอาวุโสบรรยายธรรม นั่นก็คือให้หลวงปู่ชอบบรรยายธรรมนั่นเองครับแต่ปรากฏว่าประกาศเท่าไรก็ไม่เห็นเงาของหลวงปู่ชอบและมาทราบภายหลังว่าหลวงปู่ชอบท่านได้ปลีกวิเวกเดินทางธุดงค์ไปแสวงหาธรรมไปก่อนแล้วนี่ก็คือความสันโดษของหลวงปู่ชอบครับที่ผมเองก็ได้รับรู้มาจากการบันทึกในประวัติของหลวงปู่บุญยฤทธิ์ ซึ่งก็เห็นได้ว่าท่านก็ไม่ค่อยที่จะชอบในความวุ่นวายอะไรต่างๆครับท่านก็เลยปลีกตัวออกธุดงค์ไปเลยครับโดยที่ไม่มีใครได้รับทราบ ดังนั้นแล้วครับหลวงปู่บุญยฤทธิ์จึงปรารถนาที่จะฝากตัวเป็นศิษย์ เพราะว่าปรารถนาอยากจะได้อภิญญาเช่นกัน จึงดั้นด้นออกตามหาหลวงปู่ชอบในป่า แล้วก็ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ ซึ่งก็ได้รับการทัดทานจากหลวงปู่ตื้ออัจฉรธรรมโม และหลวงปู่แหวนสุจินโนด้วยนะครับว่าถ้าใจไม่เด็ดพอจะอยู่กับหลวงปู่ชอบไม่ได้เพราะว่าท่านธุดงค์เคร่งครัดมากมีความลำบากมาก แต่ด้วยใจที่เด็ดเดี่ยวของหลวงปู่บุญยฤทธิ์ครับแม้ตอนนั้นหลวงปู่บุญยฤทธิ์ จะมีพรรษาที่น้อยก็ตาม ท่านก็เดินทางหาหลวงปู่ชอบจนพบและฝากตัวเป็นศิษย์จนได้ ปัจจุบันนี้ปีพุทธศักราช 2560 หลวงปู่บุญยฤทธิ์ท่านได้พำนักอยู่ที่สำนักสงฆ์สวนทิพย์ครับจังหวัดนนทบุรีท่านก็ชราภาพมากแล้วอยากให้ทุกท่านเนี่ยเดินทางไปกราบไหว้กันครับ และก็เรื่องราวของหลวงปู่ชอบนั้นหลวงตามหาบัว ท่านได้เขียนยกย่องหลวงปู่ชอบไว้ในหนังสือปฏิปทาของพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตไว้ว่า ท่านพระอาจารย์องค์นี้ควรเป็นทิฏฐานุคติเป็นอย่างดี ยากที่จะมีผู้ใดทำได้อย่างท่าน ทิฏฐานุคติเนี่ยแปลว่าการทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ ภูมิจิตภูมิธรรมท่านน่าเคารพเลื่อมใสมาก ทางสมาธิก็เก่ง รู้ได้ทั้งข้างนอกและข้างใน เรื่องเกี่ยวกับโลกทิพย์ ผีเปรตเทวดาพญานาคยากจะมีผู้รู้เห็นอย่างท่าน ในทางปัญญาท่านก็ดีธุดงควัตรนับว่าท่านเป็นผู้รักและชอบมากและรักษาไว้ด้วยดีเสมอมา ท่านเป็นผู้ที่มีคุณธรรมสูงในบรรดาลูกศิษย์หลวงปู่มั่น ในสมัยที่หลวงปู่มั่นยังไม่ละสังขารหลวงปู่ชอบได้รับการชมเชยว่า มีนิสัยในการสงเคราะห์เหล่าเทวดาภูตผีและพญานาค ท่านเป็นผู้ที่มักน้อยสันโดษชอบอยู่โดดเดี่ยวในป่าในเขาเพียงรูปเดียวมีนิสัยเด็ดเดี่ยวด้วยเพราะมีความเพียรสูง ในเรื่องเครื่องไทยทานทั้งหลายนั้น หลวงปู่ชอบท่านก็ไม่มีมากเพราะว่าท่านชอบแสวงหาธรรมตามป่าเขาจึงไม่ยึดติดในสิ่งนอกกายที่เกินจำเป็น ด้วยความที่ท่านรักธุดงค์จึงได้พบเจอสิ่งลี้ลับและสัตว์มากมาย มากที่สุดรูปหนึ่งเลยก็ว่าได้ แต่เหตุการณ์ต่างๆที่หลวงปู่ชอบพบเจอก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีจึงทำให้ท่านมีความมั่นใจในเรื่องของผลบุญกรรมเชื่อในศีลธรรมที่ทำให้ท่านพ้นภัยมาได้ทุกอย่าง ด้วยการที่ท่านธุดงค์มาแทบทั้งชีวิต วนเวียนแสวงธรรมในป่าเขา หลวงปู่เทพเทศรังสีถึงกับตั้งฉายาให้กับหลวงปู่ชอบว่าพระผู้เป็นที่รักแห่งทวยเทพ ในช่วงท้ายของชีวิตหลวงปู่ชอบแม้ว่าท่านจะเกิดการอาพาธเคลื่อนไหวเช่นบุคคลปกติไม่ได้ ท่านก็ไม่เคยย่อท้อต่อการปฏิบัติธรรม ท่านก็ยังสอดส่องดูแลการปฏิบัติธรรมของพระเณรในวัดป่าสัมมานุสรณ์มาโดยตลอดโดยท่านก็นั่งรถเข็นครับมีลูกศิษย์ในการเข็นท่านเนี่ยเดินทางการทำธุดงค์ต่างๆด้วยครับเพราะว่าท่านก็เดินไม่ได้ท่านก็ใช้วิธีการเข็นรถเข็นในบางครั้ง มีครั้งหนึ่งหลวงปู่ชอบท่านก็ได้จำวัดอยู่ในกุฏิชั้นบน ขณะนั้นก็ดึกมากแล้ว ท่านได้เรียกให้พระลูกศิษย์ที่อุปถากท่าน3รูปตื่นขึ้นมา และได้บอกว่าเมื่อกี้ เรามองเห็นจระเข้หลายตัว ที่กุฏิชั้นล่าง ไอ้ตัวหนึ่งนอนที่พื้นกุฏิ ไอ้ตัวหนึ่งนอนบนเตียง ไอ้ตัวใหญ่ๆนะมันนอนตรงกลาง ลงไปดูที ลูกศิษย์อุปถากจึงลงไปดูตามคำสั่งของหลวงปู่ชอบปรากฏว่า เห็นพระเณรไม่ได้ปฏิบัติธรรม รูปหนึ่งนอนที่พื้น รูปหนึ่งนอนบนเตียง อีกรูปนอนตรงกลางกำลังหลับกันอย่างสบายอารมณ์เลยทีเดียวจึงได้ปลุกให้ไปพบกับหลวงปู่ชอบทันที และหลวงปู่ชอบก็ได้เมตตาสั่งสอนธรรมะเป็นการใหญ่ จึงเห็นได้ว่าแม้ช่วงบั้นปลายชีวิตของหลวงปู่ชอบจะอาพาธเพียงใด ท่านก็ยังไม่งดกิจของสงฆ์ยังปฏิบัติธรรมยังคอยห่วงใยลูกศิษย์ทุกคนจนกระทั่งท่านมรณภาพ และนี่ก็เป็นเรื่องราวปฐมบทของหลวงปู่ชอบที่ทำให้ผมได้เกิดความศรัทธาต่อท่านเป็นอย่างมาก จึงได้เริ่มหาข้อมูลและเรื่องราวต่างๆของหลวงปู่ชอบเรื่อยมา ซึ่งโอกาสต่อๆไปผมจะหาโอกาสเดินทางไปยังวัดป่าสัมมานุสรณ์จังหวัดเลยเพื่อไปกราบระลึกถึงคุณของหลวงปู่ชอบสักครั้งหนึ่งในชีวิต หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเกิดประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังบ้างไม่มากก็น้อยนะครับท่านสามารถรับชมรับฟังเรื่องราวตำนานครูบาอาจารย์ตำนานพระพุทธศาสนาประเพณีวัฒนธรรมความเชื่อในท้องถิ่นรวมถึงการเดินทางท่องเที่ยวตามรอยความศรัทธาบนช่อง YouTube ช่องนี้ครับ FaithThaiStory และติดตามการอัปเดตของผมได้บนเพจ Facebook ที่เพจภารกิจเที่ยววัดโอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ